The Hotel Review รีวิวที่พักโดย Traveller Freedom
สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom พบกันใน The Hotel Review ตอนที่สอง โดยที่พักที่เปรียบเสมือนออนเซ็นแห่งเมืองไทย ที่นี่ สิปปะฮอทสปริงรีสอร์ท ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อมาถึงจะเห็นอาคารทรงไทยล้านนา ซึ่งก็คือพื้นที่ของ Information ของรีสอร์ทแห่งนี้ครับ ผมจะพาเข้าไปชมในส่วนของห้องพักที่มีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน ห้องพักรูปแบบแรกคือแบบคอตเทจ มีอยู่ด้วยกันห้าห้อง โดยที่ทุกห้องจะมีอ่างสำหรับแช่น้ำร้อน พาไปชมห้องพักรูปแบบที่สอง นี่คือห้องพักแบบบังกะโล มีอยู่ห้าห้องเช่นกัน ภายในมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น รวมถึงภายในห้องน้ำและอ่างแช่น้ำร้อน ก็มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกัน พามาชมห้องพักรูปแบบที่สาม นี่ก็คือห้องพักรูปแบบ Family Room รูปแบบนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองห้อง ภายในมีพื้นที่กว้างขวาง ลักษณะห้องจะเป็นรูปแบบปูนเปลือย มีทั้งห้องแบบเตียงเดี่ยว และเตียงคู่ นอกจากนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแบบไปกลับ สามารถใช้บริการแช่น้ำร้อนได้ทั้งภายในห้องพักและห้องแช่แบบส่วนตัว ส่วนบริเวณนี้ก็คือไฮไลท์ของที่นี่ สระแช่กลางแจ้งแบบรวม โดยในช่วงฤดูหนาว สระน้ำร้อนแห่งนี้จะครุกรุ่นไปด้วยไอหมอก ส่วนบริเวณนี้จะเป็นห้องสำหรับอาบน้ำ และพื้นที่ของ Stone Foot Massage ส่วนด้านนี้จะเป็นสวนอาหาร บริการอาหารสำหรับลูกค้าห้องพัก และลูกค้าที่ไม่เข้าพักก็สามารถแวะเวียนมารับประทานอาหารได้ ภาพรวมของ Sippa Hotspring Resort มีความร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบแช่น้ำร้อน ผมให้ที่นี่สี่ดาวเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับผม พบกันใหม่กับ The Hotel Review สวัสดีครับ